แกแกไม่ใช่สันนี่แกเป็นหลุมดำแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอโอเคครับอ่ะโอเคนะนี่คือมินิคอนเสิร์ตจากพวกเขาทั้งสิบสองคนปรบมือนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะเอาล่ะเมื่อกี้เรื่องราวของการประมูลไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามามอบกันเลยดีกว่านะฮะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ผู้ที่ประมูลไปรับมอบจากมือน้องๆเลยแล้วกันนะ
ใช่แล้วครับมาจากตุ๊กตาตัวเล็กนะฮะประมูลไปที่
อ่ะ เดี๋ยวเป็น ค่ะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะแต่ว่าใจดีครับเพิ่มให้เป็น หกพัน บาท
อ่า ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะเข้าโครงการ Krungsri Simple to Share นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือด้ว
ใช่แล้วครับเรียนเชิญเลยครับ
ยเดี๋ยวให้น้อง
อ่า น้อง Bright และน้องเนสนะครับผมอ่ามอบให้พี่ๆเลยนะฮะเชิญขึ้นมาเลยครับพี่ครับ
อ่า
นี่ทุกคนยืนด้วยกันเลยนะยืนด้วยกันเลย เออ
อ่านี่เลย
อ่ะ
นะคะ
แล้วก็ที่เหลือขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยครับขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยครับอ่า
โอเคค่ะแล้วน้องๆใกล้ๆกันเลย
อ่า
ซ้อนไหล่ซ้อนไหล่กันเลย ซ้อนสิบสองไปเลยซ้อนสิบสอง
เออ อะไร
ซ้อนสองซ้อนสองก็ได้ไงซ้อนสิบสองไปเลย
อ๋อโอเคขยับหน่อยเอ้ยเรายืนใกล้ก็ถ่ายเราไม่ติดอยู่แล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ซีเรียส
ห่างเลยห่างเลยหลังเสาหลังเสาไปเลย
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ นี่
นี่นี่มีแตะอ่างด้วยคุ้มแล้วเว้ยคุ้มละเออ
อ่า อ่านะ
อ่ะต่อไปครับ ตุ๊กตาตัวใหญ่นะฮะเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมูลไปได้ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทฮะ เชิญเลยครับพี่หวานนะฮะนี่น้องโซ่น้องโซ่อยู่ไหนน้องโซ่
รับจากมือโซ่เล
โซ่
ย
อ่า
ไหวไหมไหวไหม
อ่า
อ่า
พี่หวานอยู่ใกล้โซ่รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที นะฮะ
น้องๆใกล้ๆเลยค่ะน้องๆใกล้ๆเลย
ยิ้มเลย อ่า
อ่าใกล้ๆเลยอ๋อ อ่ะเดี๋ยวมองกล้องกลางนิดนึงนะคะ
น้อง
มองรบกวนมองกล้องกลางนิดนึงก่อนนะ
อ่า เห็นเห็นน้องเนทไหมน้องเนทน้องเนทอยู่ข้างหลังตุ๊กตาตัวใหญ่มาก อ่าโอเคโอเค
อ่านี่เลยค่ะแล้วก็มองกล้องกลางเลยนะคะซึ่งรายได้ทั้งหมดค่ะอย่างที่เราได้บอกไว้นะคะที่หลังจากการประมูลตรงนี้นะคะ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทจากตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เข้าโครงการ Krungsri Simple to Share นะคะนำไปช่วยเหลือผู้ที่เรียกว่าขาดแคลนตามถิ่นทุรกันดารนะคะ
ใช่แล้วเลยครับนี
เอาล่ะ
่
เย้
โอเคประมือพี่หวานหน่อยแล้ว
ขอเสียงปรบมือด้วย
พี่หวานครับคนขับรถผ่านหรือนั่งเออแม่บ้านลาอะไรอย่างเงี้ยบอกด้วยนะ เออ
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 บอกบอกให้น้องเลยให้น้องเลย
โซ่ครับพี่ขอขาหนึ่งได้ไหม ฮะอยากได้มาก
เอาขนขาไปก่อนแล้วกัน
เอออ่ะวันนี้น้องๆมาทำกิจกรรมร่วมกับเรานะฮะเราก็มีผู้ใหญ่ใจดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้นะคะทางธนาคาร Krungsri เราก็ต้องบอกว่ายินดีมากๆเลยที่วันนี้ได้มาร่วมสนุกกันนะคะกับกิจกรรม Krungsri Meet and Greet เอ เอฟ เก้า นะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสวรักษ์ นะคะเป่าแต่สามค่ะผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมการตลาดมอบของที่ระลึกกับน้องๆ เอ เอฟ เก้าทั้งสิบสองคนเลยค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ นี่
ขอเชิญคุณรักเลยค่ะมอบตุ๊กตาตุ๊กตาหมีนี้เป็นตุ๊กตาหมีที่
อ่า
มีนะคะสัญลักษณ์ V ทั้ง สิบสอง V อยู่ที่เสื้อด้วย
ใช่แล้วครับ
นะ
นี
ก็
่
มอบให้น้องๆไปเลยนะคะ
วี สาม วี สาม วี หนึ่ง อ่า
เชิญเลยค่ะ
อ่ะโอเคครับ นี
อ่ารับไปก่อนนะรับไปก่อนนะรับไปก่อนเลย
่
นะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพรวมด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะต้องบอกว่าทางธนาคาร Krungsri ของเราก็จัดต่อเนื่องกันมาทุกๆปีนะคะเพื่อให้นะคะเขาบอกว่าเป็นในส่วนของแฟนเรนเจอร์ของเราเนี่ยได้มาเจอกันในปีนี้ก็มากับธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้นะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว นี่เราอยู่เป็นเพื่อนกันทุกวีคเลยนะทุกสัปดาห์เลยนะฮะตั้งแต่ทันเดอร์โดมยันมาเมืองทองนะฮะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ยันมาที่นี่ด้วย
ใช่นะฮะ
บ้านนะคะ เอ เอฟเลย
จัดให้ตลอดแล้วก็ Krungsri ของเราเนี่ยมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นตลอดอีกแน่นอนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะนะคะติดตามกิจกรรมกันต่อได้นะคะอย่างต่อเนื่องเลยเชื่อว่ายั่งมีกิจกรรมดีๆอย่างต่อเนื่องกับนะคะในส่วนของธนาคาร
ใช
Krungsri และน้องๆ เอ เอฟ นะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ธนาคาร Krungsri ก็ยังจ้างเราสองคนนะครับเป็นพิธีกรต่อเนื่องไปด้วยนะฮะ
บอกตอนไหนล่ะ
ฮะเอาเหรอยัดเยียดยัดเยียด
เออ ไปเลยค่ะ
อ่า
นะนะคะต้องบอกว่าพิเศษสุดๆจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณรักตรงกลางเลยนะคะขออีกหนึ่งภาพรวมค่ะคุณรักเชิญตรงกลางเลยค่ะตรงกลางเลย ค่ะแล้วก็ขอภาพรวมน้องๆใกล้ๆใกล้ๆกันเลยนะคะใกล้ๆกันเลยค่ะเก็บหมดไหมเก็บหมดไหมเอ
อ่า
อแบบนี้แบบนี้เออแบบนี้แหละ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยนะเออ
อ่า
ยืนยืนรอรอสวยสวยรูปแรกขอรอรอสวยสวยยิ้มกันไปก่อน
โอ้มันจะมาใต้ทำไม
เอาเหรอ
เออ
เอออันนี้ขอยิ้มหล่อสวยจ้า
มองกล้องกลางเลยจ้า นะคะนี
อ่า
่ และกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะคะ
ถูกต้องครับอ่ะรูปที่สองครับเย่เย่นะ
ค่ะ หนึ่งสอง
สองสาม
สามเย้
เย่ อ่าขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง
ขออีกครั้งหนึ่งนะคะขอคุณรักนี่นะคะ
one two three เย้
เย้ ขอเสียงปรบมือกับคุณรักของเราด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณรักค่ะ สองสุดของเรา
เอาล่ะ สุดท้ายสุดท้ายให้ตัวแทนอ่าฝากผลงานสักนิดหนึ่งนะฮะสั้นๆอ่าเลยเลยน้องไอซ์น้องไอซ์
อ่ะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้ให้กับแฟนคลับนิดนึงค่ะ
ครับผม
ค่ะก็พวกเราทั้ง สิบสอง คนนะคะ อย่างแรกเลยขอฝากคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ กับคอนเสิร์ตก้าวเกินคาดค่ะ ก็ อย่างที่เคยบอกบอกกันไปนะคะว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็เกินคาดให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี รวมถึงผลงานเพลงของพวกเรานะคะ ที่กำลังผลิตออกมา สิบสอง คน สิบสอง ซิงเกิลนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ ว่าแต่ละคนจะออกมาเป็นสไตล์อะไรนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอฟังกัน พวกเราก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
และนี่คือ เอ เอฟ เก้า ครับ เอาล่ะกิจกรรมบนเวทีของเราเนี่ยก็คงเสร็จสิ้นลงแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรไม่ถูกใจหรือว่าพูดอะไรที่หยาบไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะเพื่อความสนุกสนานกันนะครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ
วันนี้
อ่ะ
เราทั้ง สิบสี่ วี
ว้าย
อ่ะ สิบสอง วีและสองตัวนะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครั้งหน้าครับ
สิบสองก็พอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Yeah.